ย่านรังสิตวิกฤตหนักน้ำท่วมสูงหน้าเสียรังสิตต้องปิดการจราจร จับตาคลองหกวาระดับน้ำเพิ่มสูงต่อเนื่องแต่ยังรับมือได้เฝ้าระวังคันกั้นบางบัวกิโลเมตร นายกรัฐมนตรีแนะพื้นที่กทมอย่าประมาทให้ยกของสูงหนึ่งเมตรพร้อมเตรียมรับมือน้ำทะเลหนุน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวเที่ยงสุดสัปดาห์ของสำนักข่าวไทยนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
วันนี้ท่านกัน
จากคลองประปานะคะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดจากการแถลงของสปภ.นะคะ ก็บอกว่าได้มีการดำเนินการซ่อมประตูระบายน้ำไซฟอนที่รังสิตนะคะ ซึ่งตอนนี้ดำเนินการไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ คาดว่าจะเสร็จภายใน ยี่สิบนาฬิกาของวันนี้ หรือว่าอย่างช้าเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับซึ่งถ้าซ่อมเสร็จก็คงจะทำให้ปัญหาน้ำที่ล้นทะลักเข้ามาทางคลองประปาก็คงจะเบาบางลงนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่ในบริเวณนั้นตอนนี้ก็ประสบปัญหาอย่างมากรวมทั้งอีกหลายจุดในกรุงเทพมหานครที่ยังคงน่าห่วงอยู่นะครับเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการไปตรวจสอบสถานการณ์ที่เป็นภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพกันก่อนนะครับซึ่งณขณะนี้ต้อง
ค่ะ
จุดวิกฤตหนักของวันนี้นะครับอยู่ที่ทางตอนเหนืออยู่ที่ถนนพหลโยธินซึ่งมีพื้นที่ติดคลองรังสิตตั้งแต่หน้าห้างสรรพสินค้าเซียรังสิตไปจนถึงสะพานข้ามคลองรังสิตนะครับตอนนี้ถูกน้ำท่วมสูงจนรถไม่สามารถแล่นผ่านได้แล้วนะครับ ขณะที่ระดับน้ำในคลองรังสิตยังคงเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งน้ำส่วนหนึ่งได้ระบายลงไปที่คลองหกวาส่งผลให้น้ำในคลองหกวามีระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างไรก็ตามคันดินของกทมยังสามารถรับน้ำได้พร้อมกับมีดินเพิ่มและเฝ้าระวังไม่ให้รื้อคันกั้นน้ำออกไป ในส่วนของคลองประปานะครับยังคงมีระดับน้ำสูงตลอดสายเช่นกันและมีน้ำล้นออกมาในบางช่วงซึ่งกทมได้ใช้เครนยกเปิดประตูระบายน้ำของการประปาที่ชำรุดที่บริเวณคลองสามเสนเพื่อเร่งระบายน้ำหวังลดระดับน้ำในคลองประปาผ่านสถานีสูบน้ำสามเสนไปออกแม่น้ำเจ้าพระยา เราไปตรวจสอบกันที่คลองสามเสนนะครับซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่าในช่วงของการเชื่อมคลองประปาระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งเกือบสองต่ำกว่านนทบุรี
ค่ะ ซึ่งถูกน้ำจากคลองประปาเอ่อล้นเข้าท่วมแล้วร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ ไปติดตามรายละเอียดกับคุณพิษณุแป้นวงรายงานสดจากถนนสงประภาค่ะ
ครับในพื้นที่เขตดอนเมืองร้อยละสามสิบที่ถูกน้ำท่วมในขณะนี้นะครับมีประชาชนเกือบ ห้าพัน คนครับที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเรื่องของน้ำท่วมในขณะเดียวกันนะครับในบริเวณพื้นที่ถนนพหลโยธินตั้งแต่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปจนถึงเซียร์รังสิตน้ำก็ได้ครับถนนสงประนาวงประชาถูกน้ำท่วมเมตรถึงหนึ่งเมตรชุมชนที่น้ำท่วมสูงได้แก่ชุมชนในวัดเวรุวนารามชุมชนวัดไผ่เขียวและหมู่บ้านบูรพา ชุมชนซึ่งอยู่ในพื้นที่ต่ำอย่างชุมชนบริเวณสามแยกสนามบินเล็กน้ำท่วมถึงเมตรครึ่งนะครับชาวบ้านบอกว่าน้ำได้หลากเข้ามาเมื่อคืนอย่างเร็วมากแม้ว่าจะมีการเตรียมยกข้าวของว่าขึ้นไว้ที่สูงไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ยังเก็บไม่ทันบ้านชั้นเดียวหลายหลังจมน้ำเกือบมิดหลังคาชาวบ้านเริ่มเคลื่อนย้ายออกไปพักที่บ้านญาติและศูนย์พักพิงที่เขตดอนเมืองจัดไว้ ดงชั้นหลังลำบากจนไม่สามารถเข้าออกได้ นายภูมิพัฒน์ดำรงเกียรติศักดิ์ผู้อำนวยการเขตดอนเมืองกล่าวว่าพื้นที่ดอนเมืองถูกน้ำท่วมคิดเป็นร้อยละสามสิบขณะนี้กำลังเร่งประสานให้ทหารช่วยเคลื่อนย้ายประชาชนไปยังศูนย์พักพิงที่จัดไว้คือโรงเรียนในเขตดอนเมืองเจ็ดโรงศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภและศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ น้ำอำเภอปากดอนเมืองนั้นเพิ่งเริ่มทำชาวบ้านต้องการให้เขตเร่งทำคันกั้นน้ำตั้งแต่ซอยปิ่นเจริญสี่จนถึงเชิงสะพานศรีสมานที่จะช่วยลดความเดือดร้อนของชาวบ้านในเขตดอนเมืองได้ ในขณะที่พื้นที่ใกล้ๆกันนะครับในเขตเดียวกันนั้นด้านบริเวณถนนพหลโยธินครับหน้าซีรังสิตมีน้ำท่วมขังบริเวณถนนขาเข้าและขาออกนะครับสูงสามสิบเซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถเข้าออกบริเวณตลาดรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและก็เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังนครนายกซึ่งได้มีการกันเส้นทางการจราจรไม่ให้ออกขีดในย่านงานต่างระดับทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานว่าศูนย์อพยพบางแห่งนะครับจะต้องย้ายประชาชนออกนอกพื้นที่เนื่องจากว่าน้ำได้เพิ่มระดับสูงมากขึ้นครับคุณภาคภูมิครับ
ครับ
ขอบคุณคุณพิษณุนะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าระดับน้ำนะคะก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทยอยเข้ามาในกรุงเทพขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับท่านที่เป็นห่วงในเรื่องของน้ำประปานะคะ การประปานครหลวงยังคงยืนยันค่ะว่าสามารถผลิตน้ำประปาได้ตามปกติ แล้วก็คุณภาพของน้ำยังอยู่ในระดับมาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลกด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีสีที่ออกเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองขึ้น มีกลิ่นของถ่านด้วย ซึ่งก็เป็นส่วนที่เอาไปใช้รักษาคุณภาพน้ำนะคะ
ครับ ครับไปดูอีกจุดหนึ่งกันกันเหนือจากที่จะหกวาทำให้ตามรายละเอียดจากคุณศรีสุดาวินิจสุวรรณรายงานสดมาจากสายไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณภาคภูมิคะขณะนี้นะคะที่เขตสายไหมชาวบ้านเริ่มได้รับผลกระทบนะคะรวมถึงชาวบ้านที่อยู่ในเขตรอยต่อปทุมธานีกรุงเทพด้วยค่ะเพราะว่าน้ำเหนือนั้นไหลเข้ามาทางกรุงเทพแล้วนะคะผ่านมาทางคลองหกวาขณะที่คันกั้นน้ำริมคลองหกวาด้านหลังนี้นะคะบางจุดนั้นเริ่มมีความชำรุดแล้วค่ะเจ้าหน้าที่กำลังเร่งซ่อมแซมค่ะ หลังจากหมดทุ่งอยุธยาทยอยไหลคลองหกน้ำจากคลอง ห้าถึงสิบ เมตรค่ะทำให้มีน้ำรั่วซึมเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมนอกจากนี้ชาวบ้านชุมชนจามอนลาดสนุนซึ่งอยู่ในเขตรอยต่อของกรุงเทพและจังหวัดปทุมธานีก็ได้รับผลกระทบจากน้ำในคลองหกวาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีน้ำท่วมขังสูงในหมู่บ้าน
แล้วก็ คนบางคนของ
ลายคันไกเนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาพบว่ามีปัญหากระสอบทรายหายไปในจุดชุมชนนอกคันกั้นน้ำเพราะต้องการระบายน้ำที่ท่วมขังออกจากบ้านตนเอง ค่ะวันนี้ชาวสายไหมนะคะรวมถึงอีกหกเขตเฝ้าระวังนะคะอันได้แก่คลองสามวาบางเขนหนองจอกข่าวการก็ขอ
ในการป้องกันทั้งการเร่งระบายน้ำสู่ทะเลออกทางกทมทางฝั่งตะวันตกและเตือนให้ประชาชนไม่ประมาทค่ะ
สปภ.นั้นก็ได้มีการเตรียมแผนรองรับ กรณีที่จะเกิดน้ำท่วมต่างๆด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความประมาทนะคะสำหรับในช่วงของวันหยุดนี้นะคะพี่น้องประชาชนอยากให้ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารจากสปภ.นะคะและเตรียมการในการโยกย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงอย่างน้อยหนึ่งเมตรค่ะเพื่อเป็นการปลอดภัยและป้องกันไว้ก่อนรวมถึงระบบไฟฟ้าสำหรับพี่น้องที่มีที่จะยานไม่ได้อยู่ใน
ขณะที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงข่าวว่าได้รับทราบคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ให้กทมบริหารจัดการเปิดประตูระบายน้ำโดยระบุว่าการทำงานของกทมสอดคล้องกับสปภ.โดยจุดปัญหาที่ต้องเฝ้าระวังคือเส้นพหลโยธินตัดกับคลองรังสิตซึ่งคลองรังสิตมีระดับน้ำ
สี่สิบสาม กับสายไหมแปดสิบห้า ครับรวมเป็นระยะทางแปดกิโล การปฏิบัติภารกิจนี้ก็จะดำเนินต่อไปครับ พหลโย
สองเมตรหกสิบเซนติเมตรส่งผลให้น้ำเอ่อทั้งด้านเซียรังสิตส่วนระดับน้ำคลองมหาสวัสดิ์เป็นอีกจุดที่ต้องแต่ว่าสู่แม่น้ำต้องการทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่าโทษกันไปมาค่ะ
เราร่วมมือกันดีกว่า ผมก็พยายามร่วมมือมาโดยตลอด นโยบายของกรุงเทพมหานครก็เหมือนกับรัฐบาลครับ เปิดประตูน้ำในระดับที่เหมาะสม มันไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกันนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่ท่าอากาศยานทหารบนหกนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นตัวแทนรัฐบาลรับมอบสิ่งของช่วย หนึ่งร้อยห้าสิบ
เวรแยกบางพูถนนบางกรวยไทรน้อยแล้วนะครับและอาจจะไหลเข้าท่วมมาถึงถนนรัตนาธิเบศร์ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามติดตามจากรายงานของคุณธีรวุฒิสถิพัทรกุลครับ
ขณะนี้ครับผมยืนอยู่บริเวณถนนบางกรวยไซน้อยด้านหน้าผมเป็นมุ่งสู่ตลาดบางบัวทองจากเมื่อวานนี้ที่เรารายงานนะครับน้ำตรงนี้ไม่มีเลยนะครับแห้งสนิทแต่ถึงว่าขณะนี้ระดับน้ำถึงตะตุ่มแล้วนะครับสภาพของเดิมครับจากเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับบอกว่านะครับจะมีอาการในส่วนของผื่นคันน้ำกัดเท้ามีไข้และที่สำคัญคือการเหยียบสิ่งของมีคมนะครับทำให้เป็นบาดแผลจำนวนมากแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของโรคบาดทะยักที่จะค่อนข้างสูงมากนะครับรวมถึงนะครับในส่วนของประชาชนที่ค่อนข้างที่จะมีอาการเครียดจากสภาวะน้ำท่วมค่อนข้างมากนะครับอีกทั้งในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยที่ค่อนข้างจะมีโรคประจำตัวเสียส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ต้องการที่จะมีการไปยังเคลื่อนไหวล่าสุด
ยันว่า
ใช้ความพยายามปิดประตูน้ำไซฟอนที่รังสิตนะครับในขณะที่ปัญหาเรื่องคุณภาพของน้ำนั้นยังยืนยันครับว่าเป็นไปตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ได้เปิดแถลงข่าวติดตามความคืบหน้าสถานการณ์น้ำโดยในวันนี้สปภ.ได้เปิดแถลงข่าวพร้อมผู้บริหารการประปานครหลวงยืนยันความคืบหน้าการปิดประตูน้ำท่อรอด
ในเรื่องสถานการณ์น้ำ
หรือไซฟอนบริเวณรังสิตนะครับ
แนวทางในการแก้ไขน้ำและ
ซึ่งขณะนี้ความคืบหน้า ได้มีแล้วถึงร้อยละเก้าสิบ
แนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดได้ทราบถึงความคืบหน้าความเดือด
ส่งผลให้ระดับน้ำในคลองประปาลดลงสี่เซนติเมตรผมนอกเร่งระบายน้ำ
ดำเนินการไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เข้าจากคลองประปาบริเวณเขตหลักสี่ดอนเมืองโดยเร็วที่สุด
โดยได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวผู้ชำนาญการพิเศษหลายฝ่าย
โดยยืนยันว่าสปภ. และกทม. จะร่วมกันทำงานด้วยความเรียบร้อยเพื่อให้ทันสถานการณ์
ในภาพรวมประตูอยู่ในเกณฑ์ปกติดี
หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมา ได้แต่งตั้งนายพระนายสุวรรณรัตน์
ในส่วนของรายละเอียดนั้น
ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นหัวหน้าสปภ.ล่วงหน้า
ก็คงจะได้มอบหมายให้ท่าน
ได้ร่วมทำงานอยู่ที่กทม.และหลังจากนี้
ผู้ว่าการการประปานครหลวงนะครับ
และหลังจากที่รัฐบาลประกาศใช้พรบ
ได้ให้รายละเอียด
ภัยพิบัติธรรมชาตินะครับ
ในส่วนนี้
การบริหารจัดการก็น่าจะเป็นเอกภาพมากขึ้นขณะที่ปัญหาเรื่องคุณภาพของน้ำประปาซึ่งหลายฝ่ายวิตกกังวลนั้นการประปานครหลวงยืนยันว่า
ส่วนใน ประตู ระบายน้ำ ที่
ท่านครับ
ขณะนี้การผลิตน้ำประปายังได้คุณภาพสามารถบริ
ในส่วนการประปาที่ บานได้ตั้ง นี้ก็ได้เกิดผลทำให้น้ำสามารถจะทรงตัวอยู่ และก็คิดว่าในวันนี้เราสามารถจะสามารถที่จะเพิ่มในการที่จะลดระดับของน้ำในคลองประปาลงได้อีกนะครับสำหรับในเรื่องของคุณภาพน้ำประปา ซึ่งพี่น้องประชาชนมีความห่วงใยนะครับว่าจะมีปัญหาในเรื่องของ คุณภาพน้ำที่อาจจะใช้ไม่สะดวกนะครับอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าขณะนี้เรายังผลิตน้ำประปาให้บริการกับพี่น้องประชาชนอย่างปกติอยู่นะครับส่วนปัญหาของกลิ่นนะครับอาจจะมีกลิ่นในเรื่องของ กลิ่นของผงถ่านบ้างเพราะเราได้ใช้สารพิเศษคือผงถ่านกำมันนะครับเข้าไปในสีนะครับเข้าไป
มีน้ำไหล หนึ่งพันหกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ในปีนี้มีน้ำไหลเข้าสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตรสูงกว่าปีที่แล้วสองเท่าขณะนี้จึงต้องระบายน้ำออกจากเขื่อนต่อเนื่องและระดับน้ำในจังหวัดนครสวรรค์ได้ลดลง สี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและคอยลดระดับลงเมื่อน้ำไหลผ่านจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีและอ่างทอง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุเข้าท่วมพื้นผังในหลายพื้นที่ภูมิพลและนพรัตน์ราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมครับ พลอากาศพลอากาศตรีธีรภาพเสนวงศ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศเปิดเผยว่าสถาบันการการแพทย์ฉุกเฉินร่วมกับสถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศนำผู้ป่วยหนักจากโรงพยาบาลภูมิพลจำนวนสี่รายและโรงโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีจำนวนแปดรายเคลื่อนย้ายโดยเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพพนังและโรงพยาบาลดังการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยถือเป็นแผนที่ป้องกันปัญหาความวุ่นวายหากสถานการณ์หากสถานการณ์น้ำมี